遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า A Universal Time นะครับผมนะก็ทางแมพ A Universal Time นะครับได้ทำการเพิ่ม Stand ตัวหนึ่งเข้ามาเป็น Stand ที่ทุกคนอาจจะรอคอยมานานเลยก็เป็นได้นะครับ ก็ที่มีชื่อว่า Stand อ่า Star Platinum Requiem นั่นเองนะครับก็ไอตัวม่วงๆนั่นแหละเนาะหน้าตาของ Stand ตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่มาแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมมาเรามาบอก passive A ของตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ passive A นะครับมันจะทำ damage เสียหายไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าเราตีครั้งหนึ่งจะทำการรีเลือดให้ด้วยนะครับอาตีมาหน่อย ขอหนักๆเลยตีหนักๆเลยหนักๆอึบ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 เออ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 เดี๋ยวทุกคนดูนะหมัดแรกคือทำเป็นการทำอ่า damage ให้ผู้เล่นนะพอหมัดที่สองจะเป็นการ heal เลือดให้เร็วขึ้นเห็นปะเนี่ยปึ๊บปึ๊บเห็นปะหนึ่งสองหนึ่งสอง passive จะประมาณนี้เลยครับแล้วก็มันรีเลือดเองด้วยโคตรเจ๋งเลยว่ะรีเร็วด้วยนะตัวเนี้ย นะครับผมนะโอเคมาตัว E นะครับผมจะเป็นการต่อยรัวประมาณเจ็ดหมัดนะครับผมนะแล้วก็จบด้วย Strong Punch นั่นเองมาเนี่ย แบบนี้นะครับตัว E นะ นี่เห็นปะแล้วก็จบด้วย Strong Punch แล้วก็กระเด็นออกไปนะโอเคครับแล้วก็ตัว R ครับก็จะเป็น skill Uppercut นั่นเองนะพอมันงัดขึ้นฟ้าไปเนี่ยมันจะปล่อย skill อะไรออกมาด้วยดูนะทุกคนดูกดตัว R นะ นี่ปุ๊บนี่จะเอาอ่าธนู Requiem แทงไปสี่ด้านเลยนะครับเมื่อกี้ Uppercut Arrow นะครับผมนะส่วน skill ตัว T ครับจะเป็นท่าอ่าไอเนี่ยท่าเหมือน Shadow the World อ่ะปามีไอปา arrow นะครับนี่แบบนี้นะปาได้อ่า เฮ้ย what อ๋อครั้งที่สองจะเป็นการว้าไปอยู่ไหนดูนี่ อ่าแล้วก็กดตัว T อีกรอบนึงนะครับ นี่โอ้ไม่โดนเออช่างมันละกัน skill T จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนตัว Y ครับก็ skill จะเป็น arrow ลงมาจากอ่าเป็นฝน arrow นะครับแบบนี้เลยนะตัว Y นะครับ นี่แบบนี้เออทำไมไม่เล่นติด stun นะครับส่วน skill ตัว F ก็เป็น time stop เช่นเคยนะครับผมนะก็อยู่เวลาได้ประมาณเจ็ดวินะครับแบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม นี่เจ็ดวิครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Star Platinum เนาะ เงียบกิ๊บเลย อ่าฮะ ส่วนตัว H ครับก็จะเป็น Star Breaker นะครับผมนะก็รู้สึกว่าจะต่อยแบบ Strong Punch เลยนะครับผมนะแบบนี้เลย นี่ ง้างได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อยไปนะครับผมกดค้างได้นะ แล้วก็ปล่อยไปนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับสองพันนะ Star Breaker นั่นแหละ ส่วนตัว V ครับก็จะเป็นท่า teleport ครับ ซึ่ง teleport เนี่ยจะเป็นอ่า teleport มันสามารถเป็นอ่า skill เอ โอ อี ครับ เอ โอ อี คืออะไรเป็นการตีหมู่นั่นเองนะครับผมนะ เอ โอ อี นะ แบบนี้เลยครับ เอาตอนนี้ก็ผมมีแค่คนเดียวนะผมขอเอาแค่คนเดียวแล้วกันนะกดตัว V นะครับ นี่ครับมันจะทำ damage ด้วยนะครับผมนะแบบ เอ โอ อี นะครับเป็นตีหมู่นั่นเองนะครับผมนะ ส่วน skill ตัว Z ครับก็จะเป็น Take Fly จะเป็นการบินประมาณ สิบ วินั่นเองนะ บินรอบ map ได้แบบนี้นะครับนี่ถ้าบินบินได้ด้วยโคตรเจ๋งเลยว่ะ โอ้แบบได้ นี่ครับแบบนี้เลยนะโอ้บินกลับหลังได้ด้วย สิบประมาณ สิบ วินะครับผมถือว่านานพอสมควรนะครับนะ เฮ้ยนานมากว่ะ โอ้ยเรียบร้อยแล้วก็ตกลงมาครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะ ก็ skill ของมันเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับ ส่วนวิธีการทำ Star Platinum Requiem นะครับ ก็ให้เราหา Star Platinum ธรรมดามาก่อนเนาะไอ้ร่างสามอ่ะแล้วก็ผสมกับ Holy Diary ครับ แล้วก็จะกลายเป็นอ่า Star Platinum โอ วี เอ ใช่ปะแล้วก็เอามาผสมกับ Diary ครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น Star Platinum โอ วี เอ Over Heaven นะครับผมนะ แล้วก็ให้เราหา Curse Orb มานะครับ มาผสมกับ Star Platinum โอ วี เอ Over Heaven ครับผมก็จะกลายเป็น Star Platinum Requiem นั่นเองนะครับผมนะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Star Platinum Requiem นะก็ใครที่อยากเล่นตัวนี้เนี่ยก็หากันได้นะครับ ก็น่าจะไม่มีวันหมดหรอกนะนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับเจอกันครับเฮ้ยผมอยากลองบินไปตรงนู้นแบบนึงถึงปะ เอ่อฮึบ กด Z ไฟไปเลย บินมาแล้วจ้า ถึงว่าผมว่าถึงว่ะ อืมอ่าฮะเรียบร้อย